น้ำหนา
สวัสดีครับอยู่กับผม Poo-N channel อะ
เอายังคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมากินหมาล่านะคะนี่ค่ะ ของเอ
นี่
น้องอ่ะ
คือ
ตอนนี้กันผม
เดี๋ยว อันนี้ของพี่
ผมเอ็ม Poo-N channel นะครับแต่ว่าไม่ได้ทำคลิปเลยทำแต่แอปติ๊กเกอร์
ครับ
แอปติ๊กต็อก
ของภูรสอะไรครับลูก
อ่านไม่เป็นอ่ะอ่านอะไร
ก๋วยเตี๋ยวเรือน
ทำแต่แอป TikTok แอป TikTok
อ่ะของเจ้าเอ
ทำอย่างนี้น้องภู
ฟรีไฟสายฟรี
ภูทำตามพี่ทำอย่างนี้นะ
แจ่วฮ้อนค่ะ
แจ่วฮ้อนโอเค
ทำอย่างนี้แล้วก็เอาอันนี้ใส่เข้าไป
อ่าลองอ่ะพี่หนาเป็นคนเก่งลอง
ทำอย่างนี้นะคะทุกคนแล้ว
ค่ะ อ่ะยัง
นี่
ก็แกะนี่ไง
ไงต่อ
แต่ถ้าเดือดต้องระวังมือมากที่สุด
นี่
เพราะว่ามันเดือดแรงมาก
เหรอคะ
จริงตอนนั้นน่ะระเบิดเลยเนาะเอ๋เนาะ
เอา เฮ้ย
กินบ่อยไง
แล้วทำไงต่อ
ก็เอาไส้มันออกมา
นี่ไงครูต้องแกะด้านล่างก่อนครูแกะด้านล่าง
มันเอาออกไม่ได้อะต้องเอานี่ไง
แกะ แกะนี้แล้วก็ใส่ไปด้านล่างก่อน
อืม
นี่แกะกำลังแกะเหรอ
อืมเออต้องแกะอันนี้ก่อนนะคะ
เอาทีละคนนะคะสาธิตเนี่ยทีละคน
อืมใส่ออกมาเลยแล้วก็ใส่
อ้าว
เสร็จแล้วเราก็มาแกะมาม่าต่อนะคะทุกคน
อ่าแกะมาม่า
นี่ไง
เสร็จแล้ว อะไร
โอ๊ะ
อะไรล่ะ
ไม่มีอะไร น้องก็ทำอะไรไม่เป็นนะก็ทำตามที่เขาไป
ไม่เอาแกะให้หน่อย แกะยากมากเลย
แกะยาก
นางงอนหกนะ
ถ้าหงเนี่ยอดกินนะเนี่ยอุ้ย sorry ไม่ได้ตั้งใจ
พี่หนาแกะให้หน่อย
มือหักแบบนั้นเนี่ย
เอา
มันแกะยาก
อาจแกะนานนิดนึงเพราะว่ามันแกะยาก
เอา
ให้หยุดไว้ไหมล่ะ
ตะกล้อง
อ่ะ
นี่นะคะทุกคนเราแกะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเติมน้ำนิดนึงนะคะนี่มันจะเดือดนะเธอทำไงดี
เขาใส่อันนี้ก่อนนะ
เรา
ใส่แล้ววิ
เออลืมลืมลืมอันนี้ยังเพิ่งใส่
เอา
เขาใส่นี้ก่อนละกัน ระวังนี้นะคะ
วิมันเลยอ่ะไม่เป็นไรหรอก
กลัวมันเดือดจัง
อุ้ยมันเดือดแล้วมันเดือดแล้ว ดีนะไม่ระเบิด
เนี่ยกำลังระเบิด
โอ้นอน
ของเขาใส่นิดเดียว
ใส่นิดเดียวแต่เขาใส่เยอะนิดนึง
มัน มันจะรอนานใส่นิดเดียว
เอาพี่เอาน้ำมาหน่อย
ปิดฝาดิลูกมันจะได้
อันไหนน้ำพูอันน้ำไอ้น่ะ
สุก
กูใส่น้ำพี่ก็ได้มันยังเหลือ
เอาลองสิ
กูพี่เทนี้ให้ก่อน
ไม่ต้องใส่แน่นนะเดี๋ยวมันปิดยาก
บอกเลยว่าเปิดนี่คือระเบิด
ต่อ
เตรียมตัวนะ
ระวังระวัง อืมกลัวมัน
ยังไม่ระเบิดยังไม่ระเบิดเร็วๆรีบใส่
ทำอะไรของคุณน่ะ
เอาพี่ใส่
ก็ปิดฝาให้ไง
ใส่ใส่
อย่าปิดแน่นะครับ
พี่ทำไปยังไงอ่ะ
นี่ไงใส่แล้วพี่จะปิดให้
ปิดปิด
พี่ไม่ปิดเยอะเดี๋ยวมันเปิดยาก
เรียบร้อยไหมครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อย แล้วได้ แต่ว่า
ไหนพี่หนาวดูโฉมหน้าของมัน
มันจะให้หนูเปิดอีกเหรอ
ของพี่หนาวคือหมาหมาล่าเหรอ
ใช่หมาล่ะโอ้ยช้อนร้อน
ใช่ค่ะ บอกแล้วหมาล่าอร่อยมาก
หมาล่าอร่อยมากเหรอ
นี่
นี่
ควันขึ้นแล้วควันขึ้นแล้ว
อุ้ยพี่หนาวมีอันนั้น
โอเคไหมภูบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
พี่หนาวมีองุ่น
คลิปนี้อะไรนะ
คลิปสอนกินหมาม่า
นี่ทุกคนเสร็จแล้วนี่
อืม อ่ะพี่หนาว
ใครอยากดูแอค TikTok ไก่
ลาก่อน
บายบาย
ไปดูในช่อง
อ่า ฝากช่อง TikTok ตัวเอง
ช่อง
ฟีฟา
Free Fire สายเฟียว
อ่ะพี่หนาวล่ะ
เออช่องหนูชื่อจริงอะ
ไม่ได้เล่นแอป TikTok แต่เล่น
แต่ว่าเป็นชื่อจริงเป็นภาษาอังกฤษนะคะทุกคน
ชื่ออะไรก็ไม่รู้
จำไม่ได้แล้วคัดไปก่อน
อ่ะ